สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้กี้พาทุกคนมาอยู่ที่วัดอินทาราม ดีใจมากนะคะ ที่เข้าไปไหว้พระนะคะ เข้าก็ไปดูเรื่องข้างบริเวณด้านในเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าทุกคนคะวัดอินทารามแห่งนี้นะคะ ทุกคนไม่ใช่จะเข้าไปเดินดูได้อย่างใจเรานะคะ ทุกคน คนเข้ามาตลอดระยะเวลาเป็นวัดดังนะคะ อย่างที่กี้เคยบอกไปว่าเป็นวัดที่เป็นวัดประจำจริงๆก็คือเป็นวัดประจำรัชกาลของพระเจ้าตากสินหรือพระเจ้ากรุงธนบุรีนะคะ แล้วที่วัดแห่งนี้เนี่ยนะคะ แต่เดิมชื่อว่า ย่านๆแถวเนี้ยเขาเรียกว่าบางยิงเรือนะคะ ประวัติที่เคยเล่าไปแล้ว แล้วตอนหลังมาเปลี่ยนเป็นบางยี่เรือถูกไหมคะ ณ ปัจจุบันนี้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวัดอินทารามนะคะ อินทารามตั้งขึ้น เปลี่ยนชื่อเนี้ยตอนสมัยรัชกาลที่สาม สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ทุกคน และสิ่งที่แบบการที่มาวัดอินทารามนะคะ ทุกคน นอกจากจะมาในจุดที่มีเจดีย์บรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตรงนี้แล้วใช่ไหมคะทุกคน อีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นเจดีย์ที่บรรจุอัฐิของพระอัครมเหสีด้วย เห็นไหมคะ คือทั้งสองพระองค์เนี่ยบรรจุอัฐิอยู่ที่นี่ทั้งหมด โอ้ คือกี้ดีใจมากเลยรู้ไหมเนี่ย ดีใจจริงๆนะคะทุกคน แต่อย่างที่บอกว่าข้างในเราจะเดินแบบ อย่างใจไม่ได้นะคะ ต้องเกรงใจคนอื่นเขาด้วยนะคะ นี่ค่ะ บอกว่าเป็นอะไรนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเจดีย์บรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระเจ้าตากสิน รวมถึงพระสรีรังคารของพระองค์ก็อยู่ที่วัดอินทารามแห่งนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวกี้จะอัดสั้นๆนะนะอัดสั้นๆแล้วเดี๋ยวเราจะไลฟ์กัน ไม่รู้จะไลฟ์ได้นานแค่ไหนค่ะ อันนี้คือศาลของสมเด็จพระเจ้าตากสิน เป็นข้อมูลที่ทางจังหวัดทางกรุงเทพมหานครหรือกรมศิลปากรเขาเอามาติดไว้ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนน่าที่จะถ่าย นะคะ ก็อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในหน่อยนึง แต่กี้คงไม่สามารถพาทุกคนเข้าไปถ่ายด้านในได้นะคะ เพราะว่าผู้คนเข้าไปถ่ายเข้าไปกราบไหว้ตลอดเกรงใจเขานะคะ อันนี้คือเป็นเจดีย์ที่กี้บอก เห็นไหมคะ ก็บรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระเจ้าตากสินกับพระมเหสี แล้วเมื่อสักครู่นี้ตอนที่เข้ามาใช่ไหมคะ เราก็ต้องไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนตรงนั้น ก็คือแล้วแต่ศรัทธาค่ะ กี้ก็จัดไปหนึ่งชุด เหมือนที่เราไปวงเวียนใหญ่นะคะ ผ่านมาด้านหน้านะคะ ทุกคนก็จะเป็นจุดที่ให้เรามากราบสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์อันนี้ กี้ทำไปหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ทุกคน แล้วสิ่งสิ่งที่สำคัญคืออะไรรู้ว่า กี้เนี่ยเอาหัวกี้เนี่ยนะไปไว้ใต้พระบาทนะคะ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอะไรที่แบบ ดีใจจังเลยนะคะ ทุกคนจริงๆวันนี้กี้ไม่คิดว่ากี้จะได้มาด้วยซ้ำนะคะเนี่ยมัวลีลาอยู่ทำอะไรก็ไม่รู้พอตัดสินใจมาก็มาเลยนะคะ อันนี้คือ พระบรมราชานุสาวรีย์ อันนี้จะเป็นทรงเดียวกันกับที่วงเวียนใหญ่ที่เราไปกันมาจำได้ไหมคะเนี่ยค่ะ แล้วกี้ก็ขึ้นไปแล้วก็เอาศีรษะเนี่ยนะคะ ทุกคนเอาไว้ใต้พระบาทของพระองค์เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่า ถวายความจงรักภักดีนะคะว่า เราเนี่ยจะ เป็นเขาเรียกอะไรนะคะ ข้าละอองธุลีพระบาทนะคะแล้วก็จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์องค์นี้ตลอดไปนะคะอย่างที่บอกนะคะพฤศจิกาธันวาเนี่ยจะเป็นช่วงเดือนที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับพระองค์เยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในอยุธยาเราไปมาแล้วนะคะเราไปมาหมดแล้วด้านในจะมีพระพุทธรูปค่ะทุกคน นะคะเป็นพระพุทธรูปชื่อพระพุทธรูปว่า ฉลองพระองค์ หมายถึงว่าสร้างขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองอ่ะให้ให้กับพระองค์นะคะและด้านในก็มีท่านอยู่ทางด้านนู้นและอันนี้จะเป็นรูปรูปของพระองค์ที่กำลังนั่งกรรมฐานแต่กี้จะไม่ไปถ่ายวิดีโอด้านในนะคะเกรงใจข้างในคนคนเข้ามาตลอดเลยค่ะทุกคนเกรงใจเขานะคะประมาณนี้ และอันนี้เป็นพระประจำวันเกิด กี้ทำบุญไปเรียบร้อยแล้วนี่ วันพุธ แต่ไม่มีปางป่าเลไลนะคะจะเป็นปางอุ้มบาตรไม่เป็นไรค่ะเหมือนกันได้เหมือนกันนะคะประมาณนี้ เดี๋ยวเราเดินไปท่าน้ำหน่อยไหมคะ นะคะแป๊บหนึ่ง เห็นไหมคะไม่มีอะไรที่กิรติจะทำไม่ได้จริงๆนะคะบอกแล้วว่าต่อไปนี้เราจะ ไปตามสถานที่ต่างๆนะคะที่เกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเราเริ่มต้นที่วงเวียนใหญ่นะคะแล้ววันนี้เรามาที่วัดอินทารามนะคะแม่ดีใจสถานที่ต่อไปของเราคือ พระราชวังเดิมนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันที่นั่นนะคะเดี๋ยวเราเดินไปท่าน้ำหน่อยไหมคะจะได้คุยกันได้ดังๆหน่อยนะคะ ไปแล้วค่ะ ดีใจจังเลยที่ได้มานะคะทุกคน
พี่คะมาถึงโอ๊คไหม
<laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ค่ะ
ทุกคนคะเดี๋ยวอัดคลิปสั้นๆแป๊บหนึ่งนะคะกี้กำลังตัดสินใจอยู่ว่าเราจะไลฟ์ที่นี่ได้ไหมนะคะอุ้ยตกใจเลยคุณครูเราจะไลฟ์ได้ไหมแต่กี้ว่าถ้าไลฟ์เนี่ยโอ้โหมันก็ มันเดินเข้าไปในข้างในไม่ได้อยู่ดีล่ะค่ะทุกคน อัดคลิปสั้นๆแล้วกันนะคะวันนี้ที่ได้มาก็ถือว่าดีใจจะแย่แล้วนะคะอันนี้คือวัดอินทาราม <laughs> จริงๆอะเขาต้องมาทางเรือนะเขาถึงจะคลาสสิกใช่ไหมมาทางเรือแล้วจะคลาสสิกแต่เราเนี่ยไม่มาทางเรือไงเรามาทางรถไฟฟ้าที่มาลงที่สถานี บี ที เอส โพนิมิตรนะคะแล้วก็นั่งรถพี่วินมายี่สิบบาทเองนะคะอย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเราศึกษาเส้นทางมาดีเนี่ยนะคะทุกคนไม่ใช่ปัญหาเลยยังไงยังไงก็มาได้อยู่แล้วนะคะแต่ทีนี้ว่าถ้าเกิดคนไม่รู้เส้นทางก็อาจจะงงๆหน่อยว่าไปทางไหนตอนแรกที่ยังเข้าใจว่าเราจะไปลงที่สถานี บี ที เอส กรุงธนบุรีไม่ใช่นะคะ คือรอบที่แล้วเราไปวงเวียนใหญ่เราลงที่ บี ที เอส วงเวียนใหญ่แต่รอบนี้เรามาที่วัดอินทารามเราก็มาลงที่ บี ที เอส โพนิมิตรแต่สำหรับคนที่เดินทางทางเส้นทางอื่นได้อันนั้นก็แล้วแต่นะคะแต่กี้มองว่าคนที่เดินทางโดยที่แบบ backpack มาเงี้ยนะคะไม่ได้เอารถส่วนตัวมาหรืออะไรเงี้ยมาขนส่งสาธารณะมาทาง บี ที เอส สะดวกที่สุดนะคะทุกคนดูคลอง แสนแสบมันแสบไปไหนเอ้ยอันนี้ไม่ใช่แม่น้ำแสนอันนี้ไม่ใช่คลองแสนแสบนะคะทุกคนไม่ใช่นะไม่ใช่นะคะทุกคน คลองอะไรไม่รู้อะคลองอะไรวะเนี่ย บางกอกใหญ่ นี่ พื้นที่บางกอกใหญ่นนทบุรี เห็นไหมคะทุกคน มันเขาบอกว่ามันสามารถถ้าขึ้นไปทางนู้นแล้วมันก็ไปฝั่งพระนครได้ใช่ไหมถ้าไปทางนู้นก็ออกข้างนอกไปนู่นได้เลยนะคะประมาณนี้ น้ำก็ <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนแนวๆนี้แหละประมาณนี้นะคะแต่ก็มีรถมีเรือสัญจรไปมาอยู่ตลอดสำหรับนักท่องเที่ยวที่มารถไอเรือหางยาวก็สามารถมาขึ้นที่ท่าวัดอินทารามแห่งนี้ได้นะคะทุกคนทุกคนคะจริงๆเจดีย์บรรจุอัฐิของพระเจ้าตากกับพระมเหสีนะมันต้องถ่ายไกลๆอ่ะเราจะเห็นทั้งองค์นะคะจะเห็นทั้งองค์เลยแล้วจะมันจะบอกว่าหน้าบันหน้าบันของวิหารอุโบสถที่นี่นะคะมีความเป็นอยุธยาตอนปลายมากนะคะไม่แปลกและที่สำคัญมีความเป็นจีนๆหน่อยเพราะว่าสมเด็จพระเจ้าตากเนี่ยท่านทรงมีเชื้อจีนนะคะทุกคน ทุกคนเอาไงดีคะจะไลฟ์ไหมมันจะเที่ยงแล้วว่าเดี๋ยวกี้กลับบ้านไม่ทันอ่ะ คือวันนี้เราออกมาสายพอออกมาสายปั๊บเนี่ยเวลาในการมามันค่อนข้างจำกัด แต่วันนี้แค่ได้มาก็ถือว่าโอ้โห พี่ขอพระองค์ท่านนะคะว่าขอให้การมาทำเรื่องราวของพระองค์ในครั้งนี้ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามนะคะจงอย่าได้มีอุปสรรคใดๆนะคะมีพี่คนนึงบอกกี้ว่าให้ให้บอกท่านกี้ก็บอกท่านจริงๆนะคะวันนี้ก็ได้มาที่วัดอินทารามอย่างที่บอกนะคะเป็นวัดที่บรรจุพระบรมอัฐินะคะรวมถึงพระบรมสารีเอ่อเขาเรียกพระราชพระพระสรีรังคารนะหมายถึงเถ้ากระดูกนะคะเอามาไว้ที่นี่ทั้งหมดนะคะประมาณนี้ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวที่ลงเป็นคลิปให้นะคะและเดี๋ยวจะไลฟ์หรือเปล่าเดี๋ยวติดตามชมนะคะวันนี้เราอยู่กันที่วัดอินทารามฝั่งธนกรุงเทพมหานครนะคะขอให้ทุกคน ร่วมแบบอธิษฐานไปกับกี้ด้วยละกันเวลาที่เข้ามาใกล้ๆหรือจุดไหนที่เป็นพระหรือเป็นอะไรเงี้ยก็ขอพรไปพร้อมกับกี้ได้นะคะสำหรับใครที่ไม่ได้มานะคะช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงที่เราจะรำลึกถึงสมเด็จพระเจ้าตากสินหรือว่าสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีต่อเนื่องจากที่เราทำเรื่องราวที่อยุธยาไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตามสัญญานะคะต่อไปเราจะมาที่ พื้นที่ที่พระองค์ทรง เป็นเจ้าของอ่ะครอบครองก็คือกรุงธนบุรีหรือว่ากรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรนั่นเองนะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์แล้วกันนะคะเดี๋ยวกี้ไลฟ์ให้แล้วกันประมาณสักชั่วโมงนึงน่าจะได้เนาะประมาณนี้ขอบคุณมากค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ